อีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากสงครามอย่างรัสเซียยูเครนเนี่ยก็คือพวกเราทุกคนในโลกใบนี้ อย่างสงครามที่เกิดขึ้นมันทำให้ราคาพลังงานมันปรับตัวเพิ่มขึ้น ความกังวลในความไม่สงบต่างๆในโลกของเราทำให้พลังงานอย่างน้ำมันอย่างแก๊สธรรมชาติที่เราใช้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้น และเป็นผลทำให้ต้นทุนทั้งระบบสูงขึ้นตามทำให้เงินเฟ้อในระบบเพิ่มเติมขึ้น เพิ่มสูงขึ้น จนธนาคารกลางทั่วโลกต้องขึ้นดอกเบี้ย เพื่อมากำราบเงินเฟ้อ และสุดท้ายดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นกลับกลายมาเป็นภาระให้คนของเราในทุกจุดทั่วโลกนั้นได้รับภาระกันไปโดยทั้งสิ้น อย่างประเทศไทยของเราเนี่ยหลังจากปี สองพันยี่สิบสอง ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นมาโดยตลอด ในปีเนี้ย สองพันยี่สิบสี่ เราจะพบว่า เอ็น พี แอล หรือหนี้เสียในระบบหนี้สินเนี่ยมันเพิ่มเติมอย่างมากมายมหาศาล รถกว่าแสนคัน บ้านกว่าแสนหลัง ถูกยึดถูกเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้อง เพราะว่าผู้คนไม่มีเงินที่จะไปจ่ายภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้น คนกลุ่มสุดท้า